น้องพี่ขยับหลบหน่อยลูกรถมาเห็นไหมบีมหลบรถหน่อย
พ่อ พ่อเดี๋ยวรู้
เออพ่อหลบรถ
ขอบคุณครับ
ลูกมันใหญ่มากเลย
ดูเขาถ่ายเราหนักกว่า
ถ้าอย่างนั้นเราไม่ปล่อยยายไปไปจับเด็กดื้อเลยได้ไหมวิก็เดี๋ยวเราวิก็ปล่อยยายไปใส่ที่อื่นแล้วเราวิก็มันมันมันเลย
<laughs> โอเคได้เลย
จะไปแบบนี้นะ
มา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 
ค่ะ
ไปหามามีหามามีหามามี หามามี อ่า
เหมือนหลงจีนเลย
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนตรงนี้
มุมใหญ่เรามีเดี๋ยวมีก็ปล่อยยายใจดี
โอ้โห อาม่าก็เจ็บเลยอ่ะ
โอ้ไอวาเอาเอาเอามาให้เอามาให้พี่นุชอุ้มหรือใครอุ้มที่เขาคุ้นๆดีกว่า เออมันจะได้ไม่ร้อน
โอ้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 
ย้ายมาอยู่กับหมามีแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปเดิน trick or treat กันแล้วใช่ไหมน้องพี พร้อมยัง Are you ready? Are you ready?
เรามายืนถ่ายรูปก่อนสิลูก
เร็วเร็ว ถ่ายรูปเสร็จแล้วไปกันแล้วลูก
ป๊าเข้าหน่อยป๊า
ได้เจลลี่
ไปเร็ว
พี่ได้เจลลี่
ไปด้วย
ไปถ่ายให้ณนนท์ครับณนนท์ อ่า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  get into the frame, everyone look at me and smile. Yeah, okay. มุดเข้าไปปะ
อ่ะมาโชว์มาโชว์กล้องพี่ถ่าย
Into the frame ปะ
ใหม่เข้าไป
ไม่เป็นไร
นี่ไงนี่ไงโชว์
ที่ไม่ใช่ไอโฟนสิบสี่ก็ถ่ายได้
อันนี้นะเอาอย่างนี้นะอย่างนี้นะ เดี๋ยว
ทุกคนขอให้สร้างผลงานให้ดีนะคะ ขอให้สร้างผลงานให้ดีนะคะ
อ่ะพอแล้ว ใหม่เข้ามาได้ ไม่ต้องถ่ายแล้ววิดีโอ trick or treat เดี๋ยวพูดแล้วหนึ่งสองสาม
Trick or treat, are you ready? Are you ready? Ready, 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 ready?
มาเจ๊ใหม่ก่อนเจ๊ใหม่ก่อน
วัยรุ่นสร้างตัวพร้อมไหมครับ
ใหม่เร็ว ไปแล้ว
มาแล้ววัยรุ่นสร้าง
แล้วพี่เด่นเมื่อกี้ถัง น้องพีอ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องปู
จะทำได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเราต้องไปเอา เดี๋ยวมาไปเอารถเข็นตามไปดีกว่าป๊าป๊าหยิบรถเข็นให้หน่อยสิคะ
ไปแล้ว ออกเดินทาง หนูได้แล้วค่ะ หนูหยิบมาแล้วอันหนึ่งค่ะ
มองเขาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่าเอาไปพี่โป้ใส่แล้ว ไหน อุ้ยพี่ทีพี่ที say thank you ก่อน ไหนขอบคุณก่อนค่ะ
แล้วเอ้ยยอดไปแล้ว
ขอบคุณครับก่อน
พี่วลินไปแล้ว
ขอบคุณครับก่อน พี่ขอบคุณครับ
เอาอันนี้ไหม
ขอบคุณครับ
ไม่เอา ไม่ชอบ
กำลังงงอยู่
พอแล้วไหมลูก เต็มแล้วมั้ง โอ้
โอ้น้องพีอุ้ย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 โอ้น้องพี
โอ้
เอาไปทางนู้นค่ะ
ป่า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 
ด้านนู้นน่ะ
เอ้าได้มาอีกอันแล้ว
เสร็จแล้ว
พี่ are you okay?
อะไร
พี่ทีพี่ทีดูพี่ที
อ๋อแล้วเขายกมือไหว้
พี่ดีทำอะไร
มาใหญ่เลย
ไม่ยืนอยู่ ขอบคุณค่ะ
ดูสองคนผัวเมียนี่คือให้มาบอกเข้าบ้านหลังเดียว เข้าบ้านหลังเดียว
โอ้ผลประกอบการดีมาก
ขอขอทางทางถ่ายรูปด้วยคนได้ไหมคะขอถ่ายรูปด้วยคนได้ไหมคะ มา มายืนตรงนี้เลยลูก
เข้าไปหาป้าคนที่อ้วนเนี่ยแหละค่ะ
มายืนบังหน้าป้าเลยลูก เอาเลยค่ะ
หนูเต็มใจถ่ายปะเนี่ยลูก
ร้องไห้หนูเห็นยังลูกว่าน้องไม่อยากถ่าย
ดัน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 น้องตกใจเลยอะพี่ Halloween เลยป้าเขาอยากให้ขี่หลังนี่ไงมาละแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
ไป ไปบ้านต่อไปกันลูก ไป
พี่กะทิไอ้วาจ๋าไอ้วาจ๋า
เหงื่อแตกกันเลย
เหงื่อแตกแล้ว
อ่ะไปไปไปเดินต่อเดินต่อขอนี้แป๊บนึงแล้วกันนะ
มีมาริโอกับหลุยด้วยอุ้ยไอติม ไอติมไอติมเอาเออไอติมขอกินไอติมด้วยครับ
เสียงอ่อนเสียงหวาน เดี๋ยวขอกะทิอีกหนึ่งนะคะ
กินไอติมไหมลูก
เอาเขาไปเปลี่ยนเสื้อดีไหมเนี่ย ดูมันร้อน แต่มันก็ไม่บ่นนะ ไม่บ่นหรอกจอยเด็กเขาไม่รู้ว่ามันร้อนแต่ว่าไปเปลี่ยนก็ดีนะอย่างน้อยเอาหัวออกก่อนก็ยังดี
เอาหัวออกเถอะ
โอ้โห เอามามาใส่ใส่ตรงนี้พี่นุช
มาไปเถอะ
ไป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 นู่นเลยลูก บ้าน
มา
บ้านหนึ่งพอดี
อ่าเอามาพี่มองกล้องหน่อยมองกล้องรัวไปเลยค่ะรัวไปเลยมาพี่มองกล้องลูกไปเก้า รัวไปเลยค่ะรัวไปเลย อย่าไม่รัวค่ะ รัวไปเลย
โอ้โหร้อนแล้วคนนี้ถอดแล้ว
ถ่ายได้ขอให้รัวค่ะ
ปลาปลาปลา
คนเข็นไปแล้วนี่
บ้าน
ไปยังไปต่อยัง go ไปเลย
ไปลูก
ย้ายแล้วย้าย
มองหน่อย
แล้ว
โอ้ยดูกำลังอร่อยมองอีหน่อยมองอีหน่อยมองอีหน่อยพี่ทีพี่ที
ไปอย่างเงี้ย
ปลาหมู
บ๊ายบายก่อนอ่ะพี่บ๊ายบายก่อนกำลังอร่อยบ๊ายบายไปค่ะ พี่เงยหน้าขึ้นมามาถามว่าบ๊ายบายค่ะ เฮ้ยใครอาชี
อุ้ยไดโนเสาร์ พิธีไดโนเสาร์ พิธีพิธี
ทางเร็วดูเร็วเขาขี่ไดโนเสาร์อ่ะ นี่ทางนี้เขาขี่ไดโนเสาร์ เฮ้ย
พิธีไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์อีกตัวนึง อุ้ย
อยากจับไหม
จะจับป่ะ
จับไหม
ไม่
ครับ ถ่ายรูปเลยนะคะ
ไปแล้วไปแล้วปลาปลาปลา
รัวไปมอง
บ้านนี้บ้านนี้ นี่ นี่ โอ้โห
อะไรอ่ะอันนี้น้องเกียวได้ไหม
อร่อยจริงอร่อยจริง
โอเค เอาไหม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  อ่ะใส่เลยใส่ใส่ของเรา
ครับ
ได้ครับ
ไป
เยอะๆได้เลยนะ
ไหน ไหนทุกคนหันไปอย่าให้ทุกคนหันไป say thank you ก่อนแล้วอ่ะ thank you ก่อน thank you อ่ะไป
นั่
งแล้วลูกอ่ะนั่งลงนั่งลงตัวเล็กตัวเด็กนั่งลงอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็วไปแล้ว
บ๊ายบาย
พี่ธีน้องพี bye bye ก่อน
นารานาโน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไปจอดรถนั่งไปถ่ายรูป
อ่ะได้ขอบคุณค่ะ
นะคะไปไปยืนด้านหน้าถ่ายรูปหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปขอลูกโป่งเขาสิ
หันมาดาราหันมามองอีเมื่อกี้ที่เราตกลงเอาไว้ father father บ้างหันมาเร็วอยาก father ต้องถ่ายรูปมา
เอาอย่างไรยืนตรงนี้
อ่ะแล้วก็ยืนข้างหน้าลูกยืนข้างหน้า
ถ่ายรูปเลยเอา
ไม่ได้ถ่ายกับ
ไม่ไม่ไม่ต้องเท้า
ตุ๊กตาล่ะ
อ่ะไป อ่ะยืนหน่อยอ่ะหันมาหันมาหันมามองอี
ฝาทีหน่อย
เรามีข้อตกลงกัน เราเส้นไว้ใช่ไหม บอกว่าป้าเธอป้าเธอ
เปลี่ยนเสื้อมาแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วค่ะไม่ไหวค่ะร้อน
คนนี้ก็เปลี่ยนแล้ว
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายมาตลอดค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
รู้นี่ป่ะจอย
ทำไมป้าปุ๊กต้องเปลี่ยนนี้เนี่ย
ป้าปุ๊กเป็นดราคูล่าสิ คนนี้แซงเหรอคะคนนี้เข้าแถวมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เล่นไป ถ่ายรูปคู่นะคะ
อันนี้เป็นร้านเลย
พี่กินสีช็อกโกแลตแน่นอนสีไว้ค่ะ
ไว้
สีไว้ค่ะเป็นคน
นี่ไงเอาแบบน้องพีไหมเนี่ยมีอย่างนี้ด้วยนะมีกรอบๆด้วย
ถ่ายเลยครับ มานี่ไง
แต่ว่าปกติเขาไม่หมายความว่าถ้าเขาไม่อยากถ่าย
อืม นั่นนั่นนั่น
อร่อยไหม ตรงนี้พูดไหม
นี่ครับ
พูดใช่ไหม ไม่กินไอติม
คนเยอะนะเนี่ย โอ้โหนั่นอะไรอ่ะ นั่นร้านอะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
บ้านนี้มันคือที่หนึ่งในตองอู ทุกปีด้วยนะ
เขามีเกมด้วยเหรอ มีชูดเหรอ
พี่
มาพี่มาเร็วเร็วเร็วช่วยพ่อช่วย เร็ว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  เอา
เอาใหม่
ทำอะไรนะ ไม่ถึงไม่ถึง
แล้วมันจะถึงไหมเนี่ย พี่พีก็ดูมีความพยายามมากเลยนะ
เอาไม่เหยียบไม่เหยียบของเขาเหยียบของเขาไม่ได้
เราอุ้มไหมมากัน เดี๋ยวเราช่วยลูกเอง
อ่ะเดี๋ยวให้พ่ออุ้มสูง
มามาถือถือถือ สอง
ถือยังไงอ่ะ
เออ เอามา อ่าหนูหนูชูดเองหนูชูดเองอ่ะ สอง สาม ไปเลย ไป ต้องโยนสูงสูง ต้องโยนสูงสูงลูก สองสาม
เย้ลงแล้วเหรอเย้ นี่โอ้โห
ว่าหยิบให้ลูกอันหนึ่งมานี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโยน อย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยนเอเซ่ใส่ล็อก เดี๋ยวนะพี่นี่ โอ้ขนาดนี้ยังไม่ลงเลยลูกเอ้ยพ่อหยิบมา บีมหยิบให้ลูกหน่อย เย้
เย้ I'm a winner.
เย้
I'm a winner. I'm a winner.
มามี
ไอวา ไอวา give me five. Five five. เอา Five five. เร็ว
โอ้หาพี่เสร็จรู้เหรอ
ไม่เอาอย่าแย่งเขาลูก ซบพ่อเลย
กลับบ้าน หมดแรง
ทำไมอะลูก มันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลยนะ
เอาอย่างนั้นเดินเดินเดินมาซอยห้าแล้วเขาห้าทับหนึ่งเดินมา
ของ ฟักทองชัดเลยเราอะ แต่รู้มองเหมือนอะไรนะ แครอท
สีสีเหมือนแครอท
เมื่อกี้เห็นไหมคิดว่าป้าอุ้มอยู่นะป้าอะไรนะ